สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ คลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย High School DxD เล่มที่ สิบหก นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ณ ตอนนี้ อิเซและโคเนโกะจังได้มานั่งอยู่ที่เก้าอี้ข้างๆลีอาร์ต อิเซเขารู้สึกประหม่าเพราะผู้ชายที่อยู่ที่นี่คือมังกรมาร และวาเลอรีจึงได้บอกกับเขาว่าไม่เป็นอะไร ถ้วยชาที่วางอยู่ด้านหน้าของโคเนโกะและอิเซ วาเลรีจึงได้รินให้กับพวกเขา วาเลรีจึงได้พูดกับอิเซในขณะที่ยิ้ม ฉันให้ท่านลีอาร์ตเล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับวิถีชีวิตของแกตเปอร์ในญี่ปุ่น ฉันได้ยินมาว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สงบสุขมาก พอได้ยินแบบนั้นอิเซก็ได้แต่คิดในใจ ฉันคงต้องตอบเธอตามมารยาทใช่ไหม แม้ว่าเธอจะเป็นผู้ช่วยชีวิตของแกตเปอร์ แต่ปัจจุบันเธอก็เป็นผู้นำของประเทศนี้ ในขณะที่กำลังคิดหนัก อิเซก็ตอบออกมาว่าชะใช่ ญี่ปุ่นมีอาหารอร่อยและความบันเทิงมากมายวาเลรี ฉันหมายถึงฝ่าบาท อิเซเขารู้สึกว่าเขาเสียมารยาทกับผู้นำของประเทศ เขาจึงได้รีบแก้ตัว แต่วาเลรี่ก็หัวเราะเบาๆ ราวกับว่าเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกเมื่ออิเซพูดแบบนั้น และเธอจึงได้บอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องพูดกับฉันอย่างสุภาพขนาดนั้นก็ได้ คุณเฮโดอิเซ ฉันยังขอให้ท่านลีอาร์ตพูดคุยกับฉันแบบสบายๆเช่นกัน โปรดเรียกฉันว่าวาเลรี ก่อนที่อิเซจะได้ตอบรับ ลีอาร์ตก็บอกว่า ใช่ คุณควรทำตามที่เธอขออิเซ ลีอาร์ตเองก็ยังให้คำแนะนำแบบนั้น จากนั้นอิเซก็เลยคิดในใจ ถ้าตัวของเธอเองและลีอาร์ตอนุญาต ฉันก็คงจะทำ ใช่ ฉันเข้าใจแล้ววาเลรี พออิเซตอบรับ วาเลรีจึงได้หัวเราะและพูดว่า อืม ขอบคุณนะ ยกเว้นการแสดงออกของเธอ รอยยิ้มของเธอนั้นมีเงาอยู่ในนั้น ซึ่งเธอเองก็ดูว่างเปล่าและเจ็บปวด เมื่อมองดูรอยยิ้มของเธอ มากจนเดาได้เลยว่าเธออยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนมา วาเลรีจึงได้ถามโคเนโกะจังต่อ โทโจโคเนโกะจัง คุณรู้จักขนมอร่อยอร่อยมากมายใช่ไหม ที่ญี่ปุ่นมีขนมอะไรบ้าง พอได้ถามแบบนั้นโคเนโกะจังก็พูดว่า อืม คนที่ฉันชอบก็ เริ่มจากการสนทนาที่ไม่สำคัญของพวกเขาเริ่มต้นขึ้น วิถีชีวิตประจำวันที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกอิเซ เป็นสิ่งใหม่และน่าสนใจสำหรับวาเลรี ตัวเธอจึงได้ถามคำถามพวกอิเซมากมาย เนื่องจากความสนใจที่เธอมีในสถานที่ที่พวกอิเซคาดไม่ถึง วาเลรี่ได้บอกว่า ฉันเข้าใจสาเหตุที่แกสเปอร์คุงแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิง ก็เพราะฉันเล่นกับเขา โดยทำให้เขาใส่มันตอนที่เรายังเด็ก ในตอนแรกเขาเองก็ต่อต้านมัน แต่จู่ๆเขาเองก็สวมมันด้วยตัวเอง ฮึมพอเห็นว่าอดีตที่มืดมนของตนเองได้ถูกแฉ แกสเปอร์ก็เลยตะโกนออกมา ไม่นะวาเลรี เธอไม่สามารถบอกกับพวกเขาได้ ถึงแกสเปอร์จังจะห้ามปราม แต่วาเลรีก็ไม่ได้สนใจ เธอได้พูดต่อ อ๋อ ใช่ นายแก้นิสัยที่นอนไม่หลับ โดยไม่ถือตุ๊กตาหรือเปล่า พอได้ยินคำถามนั้น แกสเปอร์เองก็อุทานออกมาว่า นะนั่น เขาเองพูดไม่ออกเลย ตัวของวาเลรีจึงได้แย่เล่นต่อไป ฮึมฉันเดาว่าไม่ นั่นก็เหมือนกับแก๊สคุง พฤติกรรมของทั้งสองคนเป็นสิ่งที่ทำให้พวกอิเซรู้สึกสบายใจ แกสเปอร์ก็ยังพูดออกมาโดยไม่หลัง และดูเป็นธรรมชาติมาก วาเลรีจึงได้พูดต่อ โชคดีแค่ไหนเนี่ย ฉันอยากกินเค้กที่ญี่ปุ่นด้วย ฉันแน่ใจว่าพวกเขามีรสนิยมศักดิ์สิทธิ์ในตัวของพวกเขาเอง ฉันชอบของหวานมากกว่าเลือด เลือดของมนุษย์ต้องมีรสชาติที่เข้มข้นกว่านี้ ฮึมฮึมแม้ว่าเธอจะมีบรรยากาศเหมือนอยู่ห่างไกลจากโลกภายนอก แต่เธอก็แสดงการตอบสนองที่คล้ายกับเด็กผู้หญิงทั่วไป อย่างไรก็ตาม บางครั้งเธอเองก็พูดคุยกับสถานที่ที่ไม่มีใครอยู่ เธอได้หันไปพูดกับความว่างเปล่า ใช่ ฉันรู้ อย่างไรก็ตาม นั่นคือ เธอต้องกำลังพูดคุยอยู่กับคนตายที่มองไม่เห็นด้วยสายตาของคนทั่วไป ผ่านพลังของจอกศักดิ์สิทธิ์ของเธอแน่ๆ โคเนโกะจังจึงได้กระซิบกับอิเซ มีกระแสด้านลบของพลังในทิศทางที่วาเลรีกำลังพูดคุยอยู่ คุณไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาของคุณ แต่ถึงแม้ว่าฉันจะสัมผัสได้จากการไม่อยู่ของมัน ดังนั้นโคเนโกะจัง จึงสามารถรับรู้ถึงการมาอยู่ของบางสิ่ง ที่ไม่รู้จักผ่านการใช้เซนจูสึของเธอ เรื่องมหัศจรรย์สำหรับเธอที่จะจับคนตายที่ถูกดึงโดยพลังจอกศักดิ์สิทธิ์ในขณะที่อิเซรู้สึกประหลาดใจกับการเติบโตของโคเนโกะจัง จู่ๆวาเลรี่เองก็เงยหน้าขึ้นมองไปที่เพดาน เธอได้พึมพำด้วยใบหน้าที่เศร้าสร้อย แกสเปอร์เคยเห็นดวงอาทิตย์มาก่อน พอได้ยินแบบนั้น แกสเปอร์ก็เลยตอบว่าได้เนื่องจากฉันมีพลังแบบคนเดินได้ทั้งวัน แต่คุณก็เช่นเดียวกันวาเลรี่ ใช่แล้วเผ่าพันธุ์แวมไพร์ของเธอและแกตเปอร์สามารถทนต่อแสงอาทิตย์ได้ เธอจึงได้ยิ้มออกมาเล็กน้อย ให้กับคำพูดของแกตเปอร์ ตัวเธอได้ตอบว่า ใช่ เธอพูดถูก แต่ฉันจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปจากที่นี่ แม้สักครั้งก็ยังดี ฉันอยากจะดื่มชากับแกตเปอร์ใต้แสงอาทิตย์ การปิกนิกและการพักผ่อนที่สนุกสนานมาก จริงไหม พอเห็นท่าทีที่เศร้าหมองของหญิงสาว ตัวของอิเซที่ในฐานะพระเอกของเรื่องจึงได้รู้สึกเศร้าใจ พร้อมกับคิดในใจว่า เธอไม่เคยออกไปไหนมาก่อนเลยหรอ ถ้าจำไม่ผิด เธอถูกขังอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิด ฉันแน่ใจว่าเธอถูกกักขังมามากขึ้น หลังจากที่พลังของจอกศักดิ์สิทธิ์ของตัวเธอได้ลืมตาตื่นขึ้นมา แม้ว่าการอยู่ภายใต้แสงอาทิตย์จะไม่มีอะไรน่าประทับใจสำหรับผู้อิเซ แต่ก็ต้องเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาสำหรับวาเลอรี จากนั้นลีอัตจึงได้ยิ้มออกมา หลังจากได้ยินคำพูดของวาเลอรี และได้เสนอคำแนะนำออกไปว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาอยู่ด้วยกันเถอะ ไปที่รีสอร์ทที่ญี่ปุ่นกับสมาชิกของชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับ และคุณวาเลอรี ตามคำแนะนำความเชื้อเชิญของปีศาจของลีอาร์ต แสงสว่างจึงได้ส่งไปอย่างดวงตาของวาเลอรี เธอจึงได้ตอบว่า โอ้ นั่นคงจะวิเศษมาก การปิกนิกใต้แสงอาทิตย์กับทุกคน ดูน่าสนุกจริงๆ เธอกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม จากนั้นอิเซก็คิดในใจ ใช่ เธอพูดถูก ลีอาร์ตพูดถูก จากนั้นอิเซก็ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้อย่างกระฉับกระเฉง พร้อมกับพูดว่า ใช่ ไปเที่ยวสถานที่ดีๆของญี่ปุ่นกับคนอื่นๆกันเถอะ แกตเปอร์ คุณรู้จักสถานที่ดีๆมากมายในญี่ปุ่นเช่นเดียวกันใช่ไหม คุณต้องแสดงให้วาเลรีได้เห็นบ้าง ว่าแล้วแกตเปอร์ตัวน้อยก็ได้แสดงสีหน้าสดใส และพยักหน้าอยู่หลายครั้งให้กับคำพูดของอิเซ จะใช่ เขาพูดถูกวาเลรี ไปญี่ปุ่นด้วยกันเถอะ มันอาจจะยากเพราะคุณเพิ่งเป็นราชินี แต่เมื่อความวุ่นวายทั้งหมดสงบลงแล้ว คุณอาจจะมีเวลาว่าง ไม่ ฉันจะมารับคุณ ญี่ปุ่นเต็มไปด้วยผู้คนใจดี มีอาหารอร่อยมากมาย และฤดูกาลทั้งสี่ของญี่ปุ่นก็น่าหลงใหลอยู่เสมอ อิเซพูดกับแกตเปอร์ด้วยสีหน้าที่หยอกล้อ พอแกตเปอร์ร่าเริงกว่าปกติ ฮ่าฮ่า นั่นเป็นความกระตือรือร้นที่มาจากแกตเปอร์คุงที่ปิดตัว เมื่อได้ยินแบบนั้นแกตเปอร์ก็บอกว่า อะรุ่นพี่อิเซ ได้โปรดอย่าแกล้งผม ผมกำลังแนะนำสิ่งนี้กับวาเลรีอย่างจริงจัง ถัดจากทั้งสองคน โคเนโกะจังก็บอกว่าถูกต้องแล้วรุ่นพี่ แก๊สคุงกำลังขอออกเดทเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา ดังนั้นจึงไม่อนุญาตให้ล้อเล่นกับเขาได้ แม้แต่โคเนโกะจังก็ยังคงพูดแบบนั้นกับแกตเปอร์ พอเห็นทั้งสามคนดูมีความสุขลีอาจจึงได้หัวเราะฮึม เธอยังหัวเราะราวกับว่าเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าขบขัน ใช่แล้ว พวกอิเซต้องพาวาเลรี่ออกไปจากที่นี่ ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เธอจะต้องถูกจองจำด้วยจอกศักดิ์สิทธิ์ ถึงกระนั้น เธอก็ยังมีบุคลิกของหญิงสาวธรรมดาเช่นนี้ ดังนั้นพวกอิเซต้องสนุกด้วยกัน และในที่สุด สุขภาพจิตใจของเธอก็จะกลับมาเป็นปกติเช่นกัน ในขณะที่พวกอิเซกำลังสนทนาด้วยความยินดีอย่างมาก ได้มีเสียงอื่นเข้ามาขัดจังหวะทั้งหมดนั้น อ่าฉันสงสัยว่าพวกคุณตื่นเต้นอะไรกันนักหนา ชายที่เข้ามาในสวนคือมาริอุสเตเปส เขาเดินเข้ามาหาพวกอิเซด้วยรอยยิ้มที่เสแสร้ง มันทำให้อิเซรู้สึกประหลาดใจ เพราะเขาดูเหมือนว่าจะสร้างมาจากความตั้งใจที่ชั่วร้ายจำนวนมากที่สวมเป็นเสื้อคลุมของเขา ทันใดนั้นแสงเองก็หายไปจากดวงตาของวาเลรี วาเลรีได้ตอบสนองต่อเขาด้วยรอยยิ้มที่ผิดปกติ ท่านพี่มาริโอส ฉันเพิ่งคุยกับแกตเปอร์และท่านลีอาร์ต พอได้ยินคำตอบนั้น มาริโอสจึงได้ทักทายกับทุกคน สวัสดี ขออภัยสำหรับการบุกรุกของฉัน เนื่องจากฉันได้ยินว่าวาเลรีกำลังพบแขก ฉันจึงคิดว่าควรจะแสดงตัวเช่นกัน ฉันรบกวนเหรอ เขาได้ขอสิ่งนั้นกับพวกอิเซโดยเจตนา อิเซแน่ใจว่าเขากำลังคิดว่าพวกอิเซกำลังวางแผนการที่จะทำอะไรบางอย่างกับวาเลรี ดังนั้นเขาจึงได้มาตรวจสอบพวกอิเซ แม้แต่ลีอัดที่มีรอยยิ้มตามปกติของเธอ จนถึงตอนนี้ก็ยังคงตอบสนองด้วยท่าทีที่บูดบึ้ง ไม่ คุณไม่ใช่ ก่อนหน้านี้ฉันเคยสร้างปัญหาให้กับคุณมากมาย เพราะคนรับใช้อัศวินของฉัน ลีอัดเธอได้กล่าวขอโทษสำหรับการกระทำของอัศวินของเธออีกครั้ง มาริโอจึงได้ยิ้มอย่างขมขื่น เขาได้ตอบว่าไม่ไม่ มีบางสิ่งที่คนชั้นล่างไม่สามารถเข้าใจได้ เมื่อพวกเขาเข้ามาในโลกนี้ มาริโอแค่พยักไหล่ และไม่ได้ทำข้อตกลงอะไรมากมายขนาดนั้น จากนั้นแกตเปอร์ก็เลยบอกว่าขอโทษครับ มาริโอได้มองไปที่แกตเปอร์คุงพร้อมกับพูดว่ามันคืออะไรแกตเปอร์วลาดี แกตเปอร์ไม่แม้แต่จะถอยกลับ และถามเขากลับไปแบบซึ่งหน้า ช่วยปล่อยวาเลรี่หน่อยได้ไหม ฉันจะทำทุกอย่าง ถ้ามันเป็นสิ่งที่ฉันทำได้ ได้โปรด ได้โปรด อย่าทำให้วาเลรี่ทรมานไปมากกว่านี้เลย เขาพูดได้ดีมาก เมื่อเร็วๆนี้ นี่มันเป็นการเติบโตของแกตเปอร์ สู่การเป็นผู้ชายนั้นมันน่าทึ่งมาก เขาอาจจะกลายเป็นผู้ชายที่แสนดี ที่มีความเป็นลูกผู้ชายที่สุด ในบรรดาลูกผู้ชาย แกตเปอร์ในอนาคต อิเซเขานึกไม่ถึงเลยว่ามันจะเกิดขึ้น และมาริโอสที่ถูกถามเองก็ครุ่นคิดในขณะที่เอามือมาไว้ใต้คางของเขา และตอบพวกอิเซด้วยรอยยิ้มว่า ดีมากฉันจะปล่อยเธอ สำหรับพวกอิเซแล้วคำตอบนั้นเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง ไม่แต่นี่คือมาริโอสเขาได้พูดต่อ ยกเว้น ขอเวลาฉันหน่อย อำนาจทางการเมืองเพิ่งจะเปลี่ยนไป ดังนั้น การที่วาเลรีซึ่งเพิ่งจะขึ้นครองราชย์เป็นราชินีได้ก้าวลงจากตำแหน่งทันที มันจะดูไม่ดีนัก ถ้าคุณให้เวลาเราสักหน่อย ฉันจะมอบวาเลรีให้กับพวกคุณทุกคน มาริโอสได้พูดกับวาเลรีต่อไป วาเลรี เธอไปญี่ปุ่นได้นะ เธออาจจะอาศัยอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุขกับแกตเปอร์วาลาดี พอได้ยินคำพูดของมาริโอส วาเลรีจึงได้พูดว่า แต่จอกศักดิ์สิทธิ์คือ เธอยังกล่าวไม่จบเลย มาริโอจึงได้ยิ้ม ขณะที่เขาวางมือบนไหล่ของวาเลรีที่ดูสับสน เธอไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอไม่ต้องใช้มันอีกต่อไป เธอทำหน้าที่ของเธอให้สำเร็จลุล่วงมากแล้ว ดังนั้น เธออาจถูกปลดปล่อยจากจอกศักดิ์สิทธิ์ พอได้ยินพี่ชายกล่าวแบบนั้น วาเลรีจึงได้หันกลับมาและพูดว่า มะจริงเหรอ โอ้ แกตเปอร์คุง เหมือนจะได้ไปญี่ปุ่นเลย พอได้ยินแบบนั้น แกตเปอร์ก็ตอบว่า ได้ ฉันดีใจ นี่เป็นข่าวดีจริงๆ ว่าแล้วเพื่อนสมัยเด็กทั้งสองคนก็ได้จับมือกันด้วยความยินดี แกตเปอร์จึงได้ก้มศีรษะลงให้กับมาริโอส ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ พอแกตเปอร์คุงได้แสดงการขอบคุณ มาริโอสก็ตอบว่าไม่เป็นไร <laughs> สำหรับมาริโอสที่กำลังยิ้มอย่างมีความหมาย อิเซ ลีอาร์ตและโคเนโกะจังต่างก็ปิดปาก พวกเขาไม่สามารถเรียกสิ่งนี้ว่าน่าสงสัยได้ มันเป็นไปไม่ได้ เพื่อให้เขาละทิ้งวาเลรีและจอกศักดิ์สิทธิ์ เช่นเดียวกันกับอิเซ ลีอาร์ตและโคเนโกะจังต่างก็ตระหนักเช่นนั้น พวกเขาทั้งสามคนจึงได้มองมาริโอสด้วยสายตาที่สงสัย แกตเปอร์และวาเลรีมีความสุขโดยไม่สงสัยในคำพูดของมาริโอสเลยแม้แต่น้อย อิเซจึงได้อุทานออกมา ฮะ ปล่อยเธอ คำพูดที่เต็มไปด้วยลางสังหรณ์ที่ไม่ดี ขณะที่อิเซรู้สึกสงสัย งานเลี้ยงน้ำชากับวาเลรีจึงได้จบลงแค่นั้น และไม่รู้ว่าคำพูดของอีกฝ่ายจะเชื่อถือได้มากแค่ไหน ในการที่จะปล่อยเพชรเม็ดงามออกไป แต่พวกอิเซก็มีความหวังขึ้นมาเล็กน้อย และก็ต้องเตรียมพร้อมกับสิ่งที่คาดไม่ถึง เพื่อแลกกับอิสรภาพของหญิงสาวที่งดงาม ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า